สบายดีเนาะมึอนมีมาพบกับซองเด็กว่านอกคองนามึอนีเอเล่นจะมีคลิปเกี่ยวกับอันการเฮียนการทาหารหรือว่าเรียนวิชาบอกกันชาต์บอกกันคนสงบเนาะสำหรับนักศึกษาปีหนึ่งทุกคนที่จะต้องได้เรียนอีกอย่างเนาะวิชานีเมนจะเฮียนหูเกี่ยวกับ การย ah, <this> uh, ิงปืนการซุ่มหรือว่าการส่อตัวนั่นเองเป็นบรรยกาศทางวิบรุงกันอ่านี่คืออันอุปกรณ์หรือว่าสิ่งที่เขาจีไปเหี้ยนในมือนี้เกมโตไปเนาะอันนี้คือโฮของเขาเองของที่เขาอยู่นี่เองเนาะบรรยากาศ เลยเนาะผลทางของเขากำลังเดินทางไปจะยุ่ฟูนยุ่ยู่ฟากผูดผีแเลยเออยูดเลยประมาณโอ้บรรยากาศเมือนนี้ตีหลายเนะแดดวิตามิน มันจะคึมๆนิดนึงนอกบรรยากาศตอนเช้า อันนี้เมนคนกำลังอันทยอยมาเยียนกันอาหาร nào phun lại thế nọ, nó nhang quay tầm ไอ้ยเราคยหลงเข้ามาจริงไหมเศรษฐพักวัวของก็ อเ้เล่าายสกัดนยอันนี้จะเป็นขี้ทรายที่อนาจารย์วัวต่อมาบรราก,กาศนี้รโอเคเดี๋ยวไปเบิ้งในแถวกัเลยเพราะว่า <c oughs> ทุกคนจำไปจ <c oughs> ัดห้องแถวคือบรรยากาศในโฮเทว ปจังใดมือที่พ่านมาแอไปจังใดมือที่พัานมามืออีบอเบ่งไงเบ่ือที่ทังนมา่อไป่นจนมาเน่ บรรยากาศมันจะคืดคืนหน่อยนึงโอเคตอนนี้เฮากัไม่เฮียนการทหารเช็ดเรียบยร้อยแล้วเนาะไปจังได้สายกอลีโ,โมือไม่โบมือนี้เด็ดบอ,อกเนาะมือโซกฮะนี่มืนอมนี้เดทออก ไเดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องเลยอาเป็นยังไงเนาะบรรยากาศหนึ่งมื่ที่ผ่านมาเนาะทางแดดทา้งลมทางฝุ่นทางเฮือเนาะหลายยางถ้าถุมเขามาเนาะฮ็ดลาเนนาด <c oughs> <c oughs> ํากะโอเคยู่มือนนี่ได้ยูแดดกับบุายปันไดเนาะจกังไดกาฟ้าเป็นกำลังใจให้ ซองของเขาอีกเท่านึงเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์เนาะให้มีกำลังใจฮหดคลิปต่อๆไป,ไป